อือหืออ้าวมาชมบ่อปลา อุ้ย มีปลาโดดด้วย ดูดูดู อือหือ เยอะเลยปลา โดดกันจุ๋มจ๋ำเลยบ่อลุงเวท บ่อลุงเวทวันนี้ นี่ สวนลุงเวท อุ้ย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 โดด โดดโชว์หน่อย เสียงนก เสียงนก เสียงกา บ่อ บ่อธรรมชาติ นี่ ปลาหมอมาปล่อย ปล่อยบ่อลุง ไป ลุงไปอยู่กับพวก อุ้ยอุ้ยพวกกระโดด พวกกระโดดรับเลย เอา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 ตัวนู้นกระโดด กระโดดโชว์หน่อย เนี่ยนั่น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 กระโดดใหญ่เลย บ่อปลาลุงเวทนี่เนาะ อ้าวเอาพวกมาอีกสองตัว นู่น พี่หมอ เอาพี่หมอมาปล่อยด้วย เอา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 ไป โอ้โอ้นู่นนู่นนู่นโดดกันโดดกัน ไปลงไปลงไป เอา อืม โอ้โห ตัวใหญ่โดด อืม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  โดดกัน เอาลงไปนั่น พี่หมอลงไปแล้ว อุ้ยกบดูกบตัวใหญ่ด้วย อืมอืมโดดกันโดดกัน ดูกบตัวใหญ่ นั่น พี่กบขึ้นมาอาบน้ำด้วย อู้อู้ เยอะ กบ กบตัวเบลเลอร์เลยนะ เห็นไหมเห็นไหม นู่นพี่กบ นอนอาบแดดอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาเยอะปลาเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระดิกหาง เดี๋ยว อืม เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น อุ้ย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 ปลาเยอะมาก อือหือ ถ่ายพี่กบหน่อย เข้าสวน ส่องสวนส่องสวน อุ้ย เอ้ยพี่กบอาบน้ำอาบแดดนั่นไง อืมอืมอืม ไหนโดดอีกโดดอีก ไปไหนแล้วอ่ะ นี่น้องกบอาบแดดอยู่ ชมสวนชมบ่อลุง บ่อเลี้ยงปลาลุง